เวลา 17:33 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา เสด็จไปยังศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ทรงเปิดโครงการเทศกาลไหมไทย 2565 ซึ่งกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยร่วมกับสมาคมแม่บ้านมหาดไทยจัดขึ้นเนื่องในโอกาสปีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อเผยแพร่พระราชกรณียกิจในการอนุรักษ์ส่งเสริมและเผยแพร่ความงดงามของผ้าไทยให้เป็นที่ประจักษ์ตลอดระยะเวลากว่า 70 ปี โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการก่อนจะเป็นผ้าไหมทอมือสาธิตการสาวไหมโดยต้มและดึงสาวเส้นไหมจากรังการทอผ้าไหมยกทองย้อมสีธรรมชาติจากจังหวัดสุรินทร์นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติโดยเฉพาะการอนุรักษ์ภูมิปัญญาหัตถกรรมท้องถิ่นให้คงอยู่ จึงมีพระราชดำริให้ส่งเสริมการทอผ้าและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ก่อตั้งมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเมื่อปี 2519 นิทรรศการการทรงงานของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญาในการสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชปณิธานเพื่ออนุรักษ์ฟื้นฟูและเผยแพร่สมบัติทางวัฒนธรรมไทย โดยเฉพาะงานทอผ้าแต่ละท้องถิ่นเพื่อยกระดับให้มีความร่วมสมัยในระดับสากลรวมถึงการออกร้านโอท็อป Luxury จากร้านของผู้เข้าประกวดผ้าลายพระราชทานที่ชนะการประกวดรวมถึงสินค้าโอท็อปจากทั่วประเทศจำนวนกว่า 100 ร้าน โอกาสนี้พระราชทานเหรียญรางวัลแก่ผู้ชนะการประกวดผ้าลายพระราชทานผ้าลายขิดอาริรัตนราชกัญญามีผู้ส่งผลงานทอผ้าเข้าประกวดจากทั่วประเทศจำนวนกว่า 2,900 ผืนและผลงานหัตถกรรมจำนวน 298 ชิ้นโดยทรงเป็นประธานในการตัดสินได้แก่รางวัล Best of the Best รางวัลสีธรรมชาติยอดเยี่ยมรางวัลลวดลายตามแบบพระราชทานยอดเยี่ยมรางวัลยังโอท็อปและรางวัลชนะเลิศประเภทต่างๆรวม 13 ประเภท จากนั้นทอดพระเนตรการแสดงแบบผ้าไทยร่วมสมัยและผ้าไทยอัตลักษณ์4ภาคโดยดีไซเนอร์จาก10แบรนด์อาทิสิริวัณวรีกูตู อาซาวาและอิชูที่ได้นำผ้าไทยลายอัตลักษณ์4ภาคอาทิผ้าไหมแพรวาผ้าไหมมัดหมี่มาออกแบบตัดเย็บเป็นชุดที่มีดีไซน์ทันสมัยสะท้อนมุมมองของผ้าไทยในอีกมิติแสดงถึงการพัฒนาลวดลายผ้าทอให้เข้ากับยุคสมัยแต่ยังคงอัตลักษณ์และเสน่ห์ความเป็นไทยได้อย่างลงตัว ผู้สนใจสามารถไปเที่ยวชมโครงการเทศกาลไหมไทย 2565 ได้จนถึงวันที่ 18 ธันวาคมนี้